นี่ถ้าเป็นองค์เล็กๆอย่างนี้เท่าไหร่คะป้า
หนูก็คิดนะเล็กๆเหรอ
ค่ะ
ถ้ากรอบอะไรก็รวมได้สี่สิบสามองค์ร้อยอ่ะหนูว่ารวมทั้งกรอบมาแหละองค์เดียวสี่สิบ
องค์ละ องค์ละสี่สิบ
สามองค์ร้อย
สามองค์ร้อย
เจ็ดองค์เอาไปสองร้อย
อ๋อ
กรอบก็คุ้มแล้วสามองค์ร้อยอะค่ะ
อืม
ซื้อไม่ได้แล้วนี่เพิ่งเหมามา เวลาเหมาเหมาแพงนะ แพง นั่งขายคน นี่อย่างเงี้ยร้อยเดียวเอง เนี่ยหลวงพ่อคุณจากสีแก้วก็มี
อ่ะนี่ค่ะสามองค์
อ๋ออย่างนี้เหรออย่างเล็กๆเหรอ
ค่ะ
อ๋อสวยอยู่คิดให้ยี่สิบแล้วกันนะ
เป็น
เล็กอะนะ
ค่ะ
นิดเดียวเองให้
เป็นเท่าไหร่คะ
ยี่สิบก็ไปหกสิบเอามาอีกสององค์ร้อย
โอเคขอบคุณค่ะ
สององค์เอามาร้อย
อีกสององค์เหรอคะ
เออสององค์ให้ไปร้อยหนึ่งพอดีลดให้เล็กๆนิดเดียวเอง
อ๋อ
นิดเดียว
อืมยังไม่รู้จะเอาอะไรแล้วอะค่ะป้า
เอาแค่นี้ก็ได้หกสิบเอาแถมให้ไป
เอาอะไรแค่นั้นก็ได้ค่ะ